Apple iPhone15 ในรอบนี้ ตื่นมาดูอีเวนต์จนจบ ดูจนหลับไปเลยส่วนนักข่าวมือถือ เทคโนโลยีต่างๆนี่มันเหมือนจะพัฒนานะ แต่มันเหมือนจะไม่ได้ไปไหนเลย เลยดูไปดูมาเนี่ยมันโคตรน่าเบื่อเลยส่วนนักข่าวมือถือ เริ่มต้นกับ Applewatch ที่จะมีสีใหม่ สีใหม่ผมก็ยังจำไม่ได้เลยว่ามีสีอะไรบ้าง แต่มันมีฟีเจอร์ที่ใช้ตัวปลายนิ้วสัมผัสเนี่ยแล้วเชื่อดีต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็นมีมหรือว่าเป็นกิมมิคของ Applewatch เลยด้วยแบบเนี้ยให้ทำแบบเนี้ย เวลาคุณมือข้างไหนคุณไม่ว่างเนี่ยคุณก็โหนอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเนี่ยคือคุณสามารถทำอย่างเงี้ยแล้วคุณสามารถสั่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แบบสามารถสั่งงานได้ว่าโทรหาใครได้บ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ย การสั่งงาน Applewatch โดยการสั่ง Hey Siri เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วปะวะ ยังเอามาใช้เป็นกิมมิคใหม่อีกเหรอหน้าจอที่สว่างขึ้นเนี่ยสว่างขึ้น 2,000 nit นะ Product ต่อมาคือ Apple Watch Ultra 2 ซึ่งไอ้สิ่งที่ผมจำได้เนี่ยมันก็คือจอเนี่ยสว่างขึ้นมา 3,000 nit แค่นั้นแหละ แล้วก็มาถึงเกือบจะเป็นพระเอกของงานก็คือ iPhone15 iPhone15 ในรอบนี้ความสว่างของหน้าจอเนี่ยสูงขึ้นมาถึง 2,000 nit จอก็เป็น OLED เหมือนเดิม แล้วสิ่งที่ทุกคนไม่ชอบซึ่งผมมาโอเคนะ ก็คือ 60 Hz refresh rate กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล ซึ่งมันก็เป็น Pixel Binning ลงมาเหลือ 12 ล้านพิกเซล ใหม่ไหมก็ไม่ใหม่นะ แต่มันคือเป็นเซ็นเซอร์หลักของปีที่แล้ว มันควรจะทำให้ภาพเนี่ยคมชัดมากขึ้น แต่ถามว่าน่าสนใจไหม มันก็ยังไม่น่าสนใจอยู่ดี สีดีกว่า คุณสาวๆ คุณผู้หญิงที่กำลังรอดูอยู่เนี่ย บอกเป็นสีพาสเทลนะ แล้วก็สีดำ ซึ่งถามว่าพาสเทลเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยมันดูน่าเบื่อ ชิปเซ็ตนี่ยิ่งน่าเบื่อกว่าเดิมเลย เป็น A Bionic 16 นี่ยิ่งไม่ใช่ตัวใหม่เลย แต่เข้าใจนะว่ามันก็เป็นชิปเซ็ตที่มันใช้งานได้ดีมาตั้งนานแล้ว แต่เขาพยายามจะทำกิมมิคให้มันแตกต่างจากเจ้าตัว Pro ไง แล้วก็ Pro Max แล้วก็เป็นการทำการตลาดที่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะซื้อเทคโนโลยีที่มันใหม่ล่าสุดชิปเซ็ตที่มันใหม่ล่าสุด คุณก็ต้องไปซื้อ Pro นะครับ แล้วตัว Pro เนี่ยใช้ชิปที่เขาใช้ชื่อที่แบบเทพมากๆเลยนะว่า A17 Pro แต่สิ่งที่ Android user หรือว่าคนที่ใช้มือถือที่ไม่ใช่ Apple เนี่ยชอบใจที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวพอร์ตของเขาเนี่ยตอนนี้ปรับมาใช้เป็น USB-C ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันดีมากแต่ว่าถามว่า Apple เนี่ยมันจะต้องใช้จุดนี้เนี่ยเป็นจุดทำ Marketing ไหม มันก็ทำมากไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัว USB-C นี่มันมีมาตั้งนานแล้ว แล้ว Apple เนี่ยมีโอกาสได้ใช้แต่คุณก็ไม่ใช้ แล้ว Apple เนี่ยเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ใช้ USB-C ในพวกคอมพิวเตอร์ Product ต่างๆ ของเขา แต่ไม่ใส่ในมือถือ ใส่ Lightning Port มาให้แล้วสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนมาให้ USB-C อยู่ดี USB-C เป็น USB-C 2.0 แล้วเราก็ขยับมาถึงตัวเด่นสุดนะครับ ก็คือตัว iPhone15 pro ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเป็น iPhone15 pro ที่น้ำหนักเบาที่สุด มีการใช้วัสดุไทเทเนียม แล้วก็มีการเคลมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันสามารถแกะง่ายแล้ว ดังนั้นพี่คุณช่างเนี่ยต่างๆเนี่ยก็สามารถทำงานหรือว่าคนที่เป็น user ที่เก่งเรื่องการช่างเนี่ยก็สามารถแกะออกมาใช้งาน แกะในการซ่อมเนี่ยได้ง่ายขึ้น ส่วนชิปที่ผมบอกว่าเป็น A Bionic 17 Pro เนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าจะทำการประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้งานจริงๆเนี่ยเราไม่รู้หรอก ว่ามันประหยัดไหม แล้วพอพูดถึงในเรื่องกล้องเท่านั้นแหละ เกือบจะหลับเลย เพราะว่าเทคโนโลยีที่อยู่ในมือถือรุ่นที่เคยใช้มาเนี่ย อย่างพวก Android Smartphone เนี่ย พวกนี้มันมีมาตั้งนานแล้ว อย่าง 5x ในการซูม Optical เนี่ย ตัวที่ผมใช้แรก ๆ เลยก็คือเจ้าตัว Huawei P30 Pro ตัวนั้นมันมีมาตั้งนานแล้วเพราะว่า แล้วตัว USB-C ของ iPhone15 pro เนี่ย ก็เป็น USB-C 3 ซึ่งมันเอาไว้ใช้ในการที่ต่อกับคอม แล้วมันการถ่าย transfer ข้อมูลได้เร็วมากขึ้น แต่ถามหน่อยในชีวิตจริงเนี่ย มีใครเอามือถือ iPhone ตัวเองเนี่ยเสียบเข้าคอมบ้าง ซึ่งมันเกิดความอันตรายไหมอะความปลอดภัย ยังไงก็ลองคิดดูแล้วกัน ว่าน่าสนใจไหมสำหรับนักข่าวมือถือ